ห้องเรียนออนไลน์ชั้นอนุบาล2หน่วยที่5สัมผัสทั้ง5
รู้รสต้องชิมด้วยลิ้น จมูกดมกลิ่นชื่นใจจริงเอ่ย หูฟังเสียงเพราะจังเลย
หูฟังเสียงเพราะจังเลย
หายไปไหนเอ่ยใช้ตาหาดู สิ่งของก็ต้องลองคลำสองมือขยำไม่ลองไม่รู้ ใช้สัมผัสทั้งหาดู
ใช้สัมผัสทั้งหาดู
ตาลิ้นจมูกหูมือคลำมือคลำ
เรื่องที่1ตามองเห็น ลักษณะของดวงตา ตาตี่คือตาเล็กไม่มีตาสองชั้น ตาโตคือดวงตาโตและมีตาสองชั้น วิธีการดูแลรักษาดวงตา ล้างตาให้สะอาด ไม่ขยี้ตาแรงๆ ไม่เอาของมีคมทิ่มตา เด็กๆเรามาสะกดคำกันนะคะ ตออาตา ตออาตา
E Y E eyes ตา E Y E eyes ตา
เรื่องที่สองหูได้ยิน เรามาฟังเสียงปริศนากันเถอะ เสียงแตรรถยนต์ เสียงรถไฟ เสียงจานแตก หูของเรามีสองข้าง มีหน้าที่เอาไว้ฟังเสียงต่างๆ วิธีการดูแลรักษาหู ไม่นำสิ่งของต่างๆเข้าไปในรูหู หลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีเสียงดัง เรามาสะกดคำกันเถอะ หออูหู หออูหู
E A R ear. หู E A R ear. หู
เรื่องที่3ลิ้นรู้รส ลิ้นของเรามีไว้รับรสต่างๆ หวาน เค็ม เปรี้ยว ขม รสหวาน น้ำตาล น้ำผึ้ง รสเค็ม เกลือ น้ำปลา รสเปรี้ยว มะนาว มะยม รสขม มะระ สะเดา เรามาสะกดคำกันเถอะ ลออีนอลินไม่โทลิ้น
T O N G U E tongue. ลิ้น
เรื่องที่สี่ จมูกรับกลิ่น
นิทานเรื่องที่5หนูรู้ได้ด้วยประสาทสัมผัส อนุบาล2เล่ม1เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมหน้าเสาธงเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณครูพาเด็กๆเดินเข้าห้องเรียน เตรียมทำกิจกรรมประจำวัน วันนี้คุณครูจะให้พวกเราทำอะไรนะ น้องเต้ถามน้องฟ้า นั่นสินะ มีของที่วางอยู่บนโต๊ะคุณครูเต็มไปหมดเลย น้องฟ้าพูดบ้าง เด็กๆจ๋า นั่งที่ได้แล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆทำด้วยค่ะ คุณครูบอก สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูทักทาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
เด็กๆทักทายตอบ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆได้ใช้อวัยวะในร่างกายของตัวเองทำหน้าที่ให้ถูกต้อง
เอ แล้วคุณครูจะให้พวกเราทำอะไรครับ
น้องเต้ถาม น้องเต้ออกมาหน้าห้องเรียนสิคะ แล้วน้องเต้ลองคิดสิคะ ว่าน้องเต้จะใช้อวัยวะส่วนไหนในการดูของในกล่องว่าเป็นอะไร น้องเต้ค่อยๆก้มตัวมองดูรูที่คุณครูเจาะไว้บนกล่อง แล้วหันมายิ้มกับคุณครู น้องเต้บอกเพื่อนได้ไหมคะ ว่าของที่อยู่ในกล่องเป็นอะไร
ได้ครับ มันคือตุ๊กตาตัวนิ่มๆ หน้าตาคล้ายหมีครับ
แล้วน้องเต้รู้ได้อย่างไรว่ามันคือตุ๊กตาหมีคะ
ใช้ตาส่องรูที่คุณครูเจาะไว้ครับ
ถูกต้องค่ะ เพื่อนๆตบมือให้น้องเต้หน่อยค่ะ น้องฟ้าออกไปหน้าห้องเรียนเป็นคนต่อไปนะคะ น้องฟ้าเดินไปเปิดเทปที่คุณครูเตรียมไว้ ได้ยินเป็นเสียงเพลง ช้างช้างช้าง หนูเคยเห็นช้างหรือเปล่า คุณครูจึงถามน้องฟ้าว่า น้องฟ้าใช้อวัยวะส่วนไหนฟังเสียงคะ
หูค่ะคุณครู
น้องฟ้ายกมือขึ้นตอบ
คุณครูคะ น้องฟ้าได้กลิ่นอะไรหอมๆอยู่แถวๆบนโต๊ะนี้ค่ะ
เด็กๆลองทายดูสิคะ ว่ากลิ่นที่น้องฟ้าถามหาเป็นกลิ่นของอะไรกันคะ เด็กๆในห้องตอบพร้อมกันว่า
กลิ่นขนมค่ะ กลิ่นขนมครับ คุณครู
ถูกต้องจ้ะเด็กๆ และทำไมเด็กๆจึงได้กลิ่นหอมของขนมคะ
ก็พวกหนูใช้จมูกดมกลิ่นขนมสิคะ
น้องฟ้าตอบ ใช่เลยค่ะ เก่งมากค่ะน้องฟ้า คุณครูชม คราวนี้เด็กๆทุกคนอ้าปากไว้นะคะ คุณครูจะให้ทานขนมอร่อยๆที่ครูเตรียมไว้นะคะ แล้วบอกกับคุณครูด้วยล่ะ ว่าทำไมเราถึงรู้ว่าขนมมีรสชาติเป็นอย่างไร
รสชาติหวานครับ ลิ้นของผมรับรสได้ครับ ว่ารสชาติเป็นอย่างไร
น้องเต้ตอบบ้าง เก่งมากๆเลยค่ะ คุณครูชมเด็กๆ ต่อไปใครจะเป็นอาสาสมัครออกมาจับของที่อยู่ในกล่องที่ครูเตรียมไว้บ้างคะ หนูมาลีค่ะคุณครู หนูมาลีใช้มือล้วงลงไปในกล่องแล้วอมยิ้ม บอกคุณครูได้หรือยังคะ ว่าของที่อยู่ในกล่องจับแล้วมันเป็นอย่างไร มันกลมๆ แข็งๆ น่าจะเป็นลูกบอลค่ะ หนูมาลีตอบ แล้วเด็กๆรู้ไหมว่า หนูมาลีใช้อวัยวะส่วนไหนคะ มือครับ เพราะมือสัมผัสจับต้องสิ่งของได้ทุกอย่างครับ น้องเต้ยกมือขึ้นตอบ เก่งมากค่ะ คราวนี้พวกเรามาท่องคำคล้องจอง และทำท่าประกอบอย่างอิสระนะคะ ตาดู หูฟัง จมูกอยู่กลางเอาไว้ดมกลิ่น รู้รสชิมได้ด้วยลิ้น ผิวสัมผัสสิ่งของบอกได้ด้วยมือ คุณครูและเด็กๆร้องเพลงกันอย่างสนุกสนาน
จมูกมีหน้าที่ไว้รับกลิ่น ดมกลิ่นหอมของดอกไม้ ดมกลิ่นหอมของแป้ง ดมกลิ่นเหม็นของขยะ เด็กๆ เรามาสะกดคำกันดีกว่าค่ะ จ ม อู ก จมูก
N O S E nose. จมูก N O S E nose. จมูก
เรื่องที่ 5 กายสัมผัส สิ่งของที่มีผิวเรียบ กระดาษ โต๊ะ กระจก สิ่งของที่มีผิวขรุขระ สกอตไบรท์ ท่อนไม้ ตะกร้า สิ่งของที่มีผิวนุ่ม สำลี ฟองน้ำ ผ้าขนหนู สิ่งของที่มีผิวแข็ง ก้อนหิน กำแพง ประตู เรามาสะกดคำกันเถอะค่ะ ม อือ อ มือ
H A N D hand. มือ H A N D hand. มือ
เรามาทำกิจกรรมสร้างสรรค์กันเถอะค่ะ กิจกรรม มือน้อยแปลงร่าง อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม กระดาษ ดินสอ สีไม้ ค่ะ หลังจากที่เด็กๆเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยนะคะ ให้เด็กๆนำมือของตนเองวางทาบไปที่กระดาษที่เตรียมไว้ แล้วนำดินสอวาดตามมือของเราเลยค่ะ เมื่อวาดเสร็จแล้วเราจะได้มือของเราขึ้นมานะคะ แล้วให้เด็กๆวาดต่อเติมเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ ตามจินตนาการของหนูเลย วันนี้นะคะคุณครูได้วาดเป็น กระถางต้นไม้ โดยนิ้วของคุณครูเนี่ยจะวาดดอกไม้นะคะ ดูนะ ค่ะคุณครูวาดดอกไม้ทั้งหมด 5 ดอกนะคะ เมื่อวาดดอกไม้เสร็จแล้ว คุณครูมาวาดกระถางข้างล่างค่ะ เมื่อวาดเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนำสีไม้ที่เตรียมไว้มาระบายสีให้สวยงามแบบนี้เลยค่ะ ถ่ายรูปผลงานมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ